คุณกำลังเข้าใจเรื่องนี้ผิดอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ใครเป็นคนบริหาร ใครเป็นผู้นำ <laughs> ใครเป็นผู้นำประเทศไม่แน่ใจ ถามลูกสาว ลูกสาวตอบไม่ได้ ลูกสาวบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้รับการพิจารณาเลย เดี๋ยวกำลังจะไปหารือพรุ่งนี้ ต้องถามผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นพ่อก็จะบอกว่านโยบาย 1 2 3 4เอาเศรษฐกิจดิจิตอลวอลเล็ตเป็นยังไง 30 บาททุกที่นะ ไม่ใช่ทุกโลกแล้วนะ 30 บาททุกที่เป็นยังไงโอ้ ทุกคนงง ทุกคนงงไปหมดว่าสรุปตอนนี้ไม่ใช่นายกอายุ 38 37 38 แล้วนะเขาเพิ่ง 38 ไม่ใช่นายกรุ่นเด็กแล้วนะนายกรุ่นแก่เหมือนรุ่นเดิมอะ รุ่นเดิม มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คือจะถามอะไรก็ต้องไปถามอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยคือนี่แหละอันเนี้ยเพราะฉะนั้นอะไรเพราะฉะนั้นนายกที่เด็กที่สุดของไทยตอนนี้อาจจะต้องไปพิจารณาเรื่องอะไรเรื่องทักษะการตอบคำถาม คือจริงๆอาจจะตอบได้แต่ว่าไม่รู้จะตอบว่าอะไรหรือเปล่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่ได้มีการเตรียมตัวอย่างดีเพียงพอไงไปถามยี่ห้อแฟชั่นอะไรต่างๆแกน่าจะตอบได้ดีคือนึกออกปะมันเป็นจริตมันเป็นหน่วยก้านใด ๆ ที่เฮ้ยคนมัน born to be มาแบบนี้คุณ บางทีมัน DNA ก็ไม่เกี่ยว แล้วบางทีสายเลือดก็ไม่ใช่ บางทีก็ต้องมีการฝึกฝนกันมากๆ คือเพราะฉะนั้นจะบอกว่าจะต้องพยายามมากๆ จะต้องพยายามมากๆอ่ะต่อไปอันที่3นะ พอคุณเริ่มฟังอย่างเข้าใจแล้วถ้าไม่เข้าใจถามว่าเมื่อกี้พูดเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่ถามเรื่องนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าเรื่องอื่น พูดให้ชัดกระชับชัดเจน คุณคิดยังไงเม้นมาบอกหน่อยสิ